คือต้องพากันตรงนี้กันนะ เออจับให้ก่อน จับให้ก่อนนะ
ก็ได้เจ๊ เออบาลี ก็มาป่ะ เจ๊
ตอนนี้เรากำลังไปตัดไม้ไผ่นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้ตัดไม้ แค่ลำเดียวนะ ยาวมากเลยแล้วก็หนักมากนะก็คิดว่ามันน่าจะพอนะครับถ้าไม่พอเนี่ยสองลำเนี่ยน่าจะพอแน่นอนครับผมก็ไม้ในป่าลึกลึกแบบนี้ที่เดินทางเป็นวันๆสองวันก็ไม้พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ไม่ไม่เคยมีใครมาตัดนะฮะ นะโอเคก็ตัดมาได้แล้วนะครับผม นี่
กูเด้ นะ
ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้มา ตัดไม้ก็คือตัดไม้ไผ่นะครับเพื่อที่จะไป วางแล้วก็เป็นพื้นให้เรานะครับ นอนคืนนี้นะครับผมแล้วก็เราจะต้องทำที่หุงกินอาหารข้างบนด้วยนะครับผม ก็หลังจากนี้แล้ววันนี้ก็คิดว่าฝนน่าจะตกอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็เลยต้อง รีบทำที่พักนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้ขึ้นไปบนห้างครับผม ไป รู้ได้ดับเบิลเด้ อ๋อรู้ได้เหรอ เมื่อนี้ ก็ตอนนี้นะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะ ก็ เราก็ต้องทำที่พักก่อนที่จะมืดนะให้มันเสร็จเร็วไวนะ อ่า ตอนนี้ น้องชายผมก็ลงไปเอาข้าวของนะครับแล้วก็จะได้ ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำอาหารกันกินนะ นะครับ ผมก็จะรอ น้องชายแล้วก็เดี๋ยวพ่อก็จะขึ้นมาด้วยนะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลา นาน นะดูแค่นี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ ตอนนี้ลมพัดมาแรงมากๆเลยนะ จุดที่ผมเอ่อเลือกตรงนี้นะครับข้างๆนี่ไม่ค่อยจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับผม ถ้าเราเลือกพื้นที่เราไม่ควรที่จะเลือกที่มีต้นไม้ใหญ่ๆนะถ้าเกิดว่าลมพัดแรงๆเนี่ยดูต้นอาจจะแข็งแรงนะบางทีหก โค่นลงมาทั้งต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายกับเรามากๆอืม โอเคครับก็รู้สึก หิวมากๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวทำอาหารกันกินก่อน ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำที่ก่อไฟเอาไว้หุงข้าวข้างบนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูครับทุกคน นี่ ก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานนะครับผมก็ถ้าฝนตกนี่มันจะได้ไม่ต้องตกลงไปผมก็เลยเอาเอ่อ ฝ้านี่ขึ้นนะครับผม โอเคครับก็ยังไงเนี่ยผมก็ต้องเอา ฟืนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากๆเลยครื้นเครงมากๆเลยอีกอย่างนี่ผมก็กลัวฝนจะตกทันให้ผมมากเลยนะ นะน้องผมก็ไปไหนไม่รู้นะครับน่าจะไป เอ่อส่อง หาดูสัตว์ข้างบนนู้นเลยนะครับผม กับพ่อผมนะฮะ นะ โอเคครับก็รอน้องผมกลับมาสักครู่หนึ่งแล้วก็จะได้หุงข้าวนะครับผม ก็ตอนนี้บรรยากาศนี่นะ อืม เหมือนว่าฝนจะตกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เกรงๆกลัวๆอยู่นะ อืม ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เอาฟืนขึ้นมาแล้วนะครับก็ในระหว่างที่ผมเอาขึ้นมา ตัดฟืนไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับก็มีลูกไม้เนี่ยตกลงมาเกือบโดนผมเลยนะ นี่ นี่ครับ ลูกไม้นี่ ก็คืนนี้แหละผมก็จะรอดูนะฮะว่า จะมีตัวอะไรมากินหรือเปล่า ซึ่งลูกไม้พวกนี้นี่กระรอกก็กิน หมูก็กิน นะครับ ก็มีหลายอย่างที่กินนะเก้งกวางก็กินนะครับ ก็หวังว่าคืนนี้ก็จะมีตัวอะไรมากินนะต้นอยู่ตรงนู้นนะ นี่ นะ อืม มันก็คล้ายๆถั่วครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่สุกนะ อืม นี่ขนาดไม่สุกยังอร่อยนะครับ อืม โอเค ก็ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการหุงข้าวนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับน้องชายผมก็กลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง ผูกเปลนะครับนะ แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะให้น้องชายเนี่ย ต้องไปตักน้ำนะครับเพื่อที่จะกลับมาหุงข้าวนะครับ ไปแล้วก็มัดตรงนู้นนะนะ
อืม
อืมด้านนู้นจะได้ เป็นมุมสามเหลี่ยม
อืม
ตรงนี้ตรงตอนนี้ก็ได้
อืม
เออตอนนี้ก็ได้ มัดอย่าให้หลุดง่ายๆนะ
อืม
หลุดนี่คือตรงนู้นเลยนะ น้องผมก็ไปหาเอ่อกระรอกได้สองตัวนะครับ นี่ครับผม ก็ได้กระรอกสองตัว เดี๋ยวเราก็จะมา เอ่อย่างกันกินนะครับผมก็วันนี้ก็ได้เมนูใหม่เช่นเคยนะครับ แต่แล้วพ่อผมก็บอกว่าจะ เอ่อ เดินทางไปดูลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับก็อยู่กันคนละที่นะครับส่วนลูกไม้ต้นนี้เนี่ยผมกับน้องชายก็จะอยู่นะครับผม ส่วนพ่อผมเนี่ยก็จะไปดูอีกต้นหนึ่ง ก็แยกกันคนละต้นนะครับผม ก็ในค่ำคืนนี้เราก็จะหุงข้าวกันกินก่อน นะ ตอนนี้นะครับข้าวของเราก็สุกแล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องผมเนี่ยเอาข้าวลงมานะ ว่า สุกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะสุกแล้วเอาลงมาเลยเนาะ
ด้วย
โอเค
อืม
อืมนะครับอ่าลองเปิดนี่ครับอันนี้ก็คือข้าวของผมนะ
ดูนะ
สุกแล้วต่อไปก็น้องชายผมก็จะต้มน้ำร้อนนะครับผม เอาไว้กิน อ่า อันนี้ใครถามนี่ขอสงวนสิทธิ์ฮะนะ ขอไม่บอกนะว่ามันคืออะไรนะครับ อืมให้คิดกันเอาเองเนาะ
ก็ตอนนี้นะครับข้าวของอะไรพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็ขออัปเดตเวลา นิดหนึ่งฮะ ก็ตอนนี้ก็เวลา เอ่อหกโมงยี่สิบนะครับผมก็ เราควรที่จะทำอะไรเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับ อืม เมื่อกี้นี่ผมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไร เอ่อมานะครับเสียงดังมากเลยนะก็ค่อนข้างที่จะตกใจนะ อืม มันก็ยังไม่กล้ามาหรอกครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังสว่างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันกลางคืนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าป่าแถบนี้เป็น ป่าลึกนะฮะ ถ้าลงมาจากฝั่งนี้แสดงว่าน่าจะ โดนพ่อไล่มานะครับ อ่ะ ก็อาหารของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็จะมี อ่ากุนเชียงแล้วก็ น้ำพริกปลาทูนะครับแล้วก็อันนี้ สงวนสิทธิ์ครับไม่บอกนะฮะอันนี้มาม่าแค่นี้ครับผม ส่วนกระรอกสองตัวเรายังไม่ได้ทำนะฮะเดี๋ยวไว้ดึกๆเนี่ยเราก็จะทำอีกทีหนึ่งนะฮะเอาไว้กินตอนเช้านะครับผมโอเค ก็น้องผมก็บอกว่าหิวข้าวนะอืม
อืมหิวมากเลย
หิวมากเลย
อืม
อืมก็
หิว <coughs> หิวตลอด
อืม
อุ้ย
อ่าตอนนี้เราสองคนก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วนะ อืมแต่ยังไม่มืดเลยนะครับทุกคน น้องก็อยู่ในนี้เลย โอเค ก็
อิ่ม
ค่ำคืนนี้เราก็จะเฝ้าดูลูกไม้ต้นนี้นะ นี่ ต้นใหญ่มากเลยนะ
อืมซ้ายมือก็ต้นไทร
โอเคครับ ส่วนตรงนู้นก็จะมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่
อืม
แต่ลูกมันยังไม่ขึ้นนะ อืม หวังว่าคืนนี้นี่ โซนนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมาโซนนี้แหละ เพราะว่าผมเลือกมุมถ่ายให้ทุกคนได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับผม <coughs> โอเค <sighs> ก็เหนื่อยทั้งวันเลยนะ ขึ้นขึ้นลงลงกับการทำห้างนี่นะ จริงๆแล้วลูกไม้ต้นนี้เนี่ยครับก็ มันยังไม่สุกนะฮะ แต่ก็มีสัตว์กินแล้ว นะ อ่าแต่ถ้าสุกอีกทีหนึ่งนี่น่าจะมีสัตว์มากินเยอะนะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็นอนฟังเสียงว่าจะมีเสียงอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ
อืม
อืม ก็น้องชายก็กำลังถอนขนของ เอ่อกระรอกนะครับผม
รอ
ก็เอาไว้กินเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าเสบียงของเราเนี่ย ก็หมดแล้วนะครับ ก็ต้อง อ่าด้วยความจำเป็นนิดหนึ่งนะฮะก็อย่าดราม่านะครับผม โอเคครับผมก็ในระหว่างนี้ก็นั่งรอ อ้าวไม่มี ลูกไม้ก็อยู่ด้านโน้นเลย มืดแล้วครับเริ่มมืดแล้วครับ นี่ป่ะนี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ รั้วทางเดิน
อืม
ก็ดึกแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะเงียบกริบเลยนะฮะในป่าลึกแบบนี้นะ เวลาเงียบกริบแบบนี้ผมค่อนข้างที่จะระแวงนะครับผม ยังไงเนี่ย ผมก็ ขออัปเดตเวลาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูเวลานะ โอเคก็ ตอนนี้ก็เวลา นี่ครับผมประมาณ สองสองทุ่มครึ่งนะครับผม นะเมื่อกี้น้องผมก็เผลอหลับไปผมก็เรียกขึ้นมา ให้ช่วยกันกางไฟชิดนะครับผมเผื่อว่าคืนนี้ฝนจะตกนะ ถ้าฝนตกนี่ กางไม่ทันก็จะจะเปียกชื้นไปหน่อยแล้วก็จะทำให้นอนลำบากนะ ก็นั่นแหละครับผม ในค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตื่นมาอัปเดตนะครับผมยังไงก็คืนนี้ก็ ขอนอนก่อนนะครับก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายทีกันหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับ
โอเค ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เป็นเช้ามืดนะทุกคน ตัวอะไรวะ อ๋อเป็นนกนะ นกประเภทไหนไม่รู้ ตอนนี้น้องหัวขึ้นมาแล้วนะ ขอไปตัก น้ำเพื่อที่จะมาต้มน้ำร้อนนะแล้วก็จะได้ กินกาแฟตอนเช้าหน่อยนะครับผม อากาศตอนเช้านี่หนาวมากๆเลยนะ
อืม
<coughs> อากาศหนาวไหม
อืม
เมื่อคืนนี่ถึงกับนอน เด้นไปเด้นมาเลยนะ ก็เป็นเช้ามืดนะน้องผมก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ลงไปตักน้ำ ก่อไฟ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขออัปเดตเวลานิดหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เวลา ตีห้านะครับจะหกโมงอยู่แล้วนะครับผมนะอีกห้านาทีก็หกโมงนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับนะครับ ก็ตอนนี้ผมกับน้องชายก็ดื่มกาแฟแล้วก็ เก็บข้าวของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม นะ ก็เมื่อคืนนี่ ไม่ได้เห็นอะไรนะครับแล้วก็
อืม
ตอนเช้ามืดเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินฮะ น่าจะเป็นพ่อผมนะฮะเดินกลับบ้านไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้เรียกเรานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับเราโดยการดูนะครับคลิปของเรานะครับแล้วก็กด subscribe ให้กับเรา นะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บายครับ